ใช
สวัสดี่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลินาจะมาแนะนำหนังสือเรื่องอะไรคะ มันคืออะไรคะ เรื่อง
ว่าเป็น Queen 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 ค่ะ
เป็น queen เหรอคะ เป็นเจ้าหญิงใช่ไหมคะ จริงๆมันเป็น princess นะคะลูก เป็นหนังสือเกี่ยวกับ princess ไม่ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะคะลินากับจูนเนี่ยจะมาแนะนำหนังสือ2เล่มนี้ก็คือ Busy Day เรื่อง Chef กับ Farmer แล้วอย่าเพิ่งแบบเอ้ยทำไมมีแต่หนังสือภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยลินาอ่านหมดนะคะ ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ แต่ว่าด้วยความที่ว่า คนมาทำรีวิวหนังสือภาษาไทยนิทานดีๆเนี่ยมันก็มีเยอะแล้วอะค่ะจูนก็เลยเหมือนแบบจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่
ได้กับหนอ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะแบบว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษบ้างแต่จริงๆนี่น่าอ่านหมดนะคะ ทั้งไทยทั้งภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นซีรีส์ใหม่ของที่ได้มาแต่จริงๆมันอาจจะมีมาเยอะแล้วอะค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือชุด Busy Day นะคะ ของสำนักพิมพ์ Ladybird นะคะหนังสือพิมพ์ Ladybird อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ
แม่น้องใส่ชุดขึ้นมาเลย
โอ้โหมันไม่ใช่กกนลูกไหนมาโชว์ซิกกนของหนูคือยังไง ไหน มันไม่ใช่กกนเป็นที่คาดผมเนี่ยค่ะ Busy Day อันเนี้ยมันก็จะเป็นหนังสือที่เป็นแบบ interactive book
เพราะว่ามันเป็น chef เนี่ยเป็น
อันนี้เหรอคะ
chef ก็มันเป็นใส่พงได้ กับพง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 เยอะเยอะเยอะมันได้อะ
อ๋อค่ะ เป็น interactive book ซึ่งเขาก็จะมีเขียนไว้ว่าเขาเป็น an action playbook ก็เพราะว่าเด็กๆเนี่ยค่ะสามารถที่จะเล่นเปิดเล่นกับตัวหนังสือได้ อย่างเช่นอันเนี้ยโอเค คุณแม่ก็สอนไปว่าจะตื่นเช้าแล้วนะ โทรศัพท์ดังแล้ว โทรศัพท์ดังแล้วทำอะไร ตื่นเช้ามาเราก็ต้อง put on shirt ใช่ไหมคะ put on get let's get dressed ต่างๆนะคะ Let's get dressed แต่งตัวใส่แจ็คเก็ต put on hat นะคะ แล้วก็ put on shoe อะไรแบบนี้ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ แล้วก็โอเค ตื่นเสร็จปุ๊บแล้วต้องทำอะไร อย่างแรกเลย first wash your hand นะ
ฮัลโหล
แล้วก็มา wash your hand กัน carefully chop the carrot นะคะ
อ๋อ วันนี้ที่เนี่ยไม่ใช่เฉย
ค่ะ busy มากเลยค่ะ คนนี้ก็ busy สุดๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีการแบบเอา put the pan on the hob นะคะ
ครับ
some salt and pepper แล้วก็ทุกคนก็ add เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นมาเนี่ย
ไม่ใช่ mix the cake อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ flip the pancake แล้วก็ is the cake baked แล้วก็ serve the pasta นะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว what a busy day มีแบบอะไรเยอะแยะมากเลยกลับบ้านไปแล้วก็จะมีโจ๊กปิดท้ายอะไรเงี้ยว่ามีแค่แครอทเท่านั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น chef นะคะ อีกอันนึงเป็น Farmer Farmer ก็จะคล้ายๆกันก็คือจะมีแบบคือ format อะค่ะจะคล้ายๆกันก็คือตื่นเช้าแล้วนะ เช้ามา egg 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 เราต้อง let's get dressed นะใส่ cap ใส่ overall ใส่
น้องวางวางวางนี้
boot นะคะ ค่ะ feed the chicken ใช่ไหมคะ collect the eggs นะคะ collect the egg แล้วก็เข้าไปนอนก็มีมุกปิดท้ายเหมือนเดิมเข้าไปนอนเสร็จปุ๊บยังไม่ทันเช้าเลยไก่ก็เอ็กเอ็กเอ็กแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ทันได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนังสือที่สามารถที่จะเล่นเล่นกับตัวหนังสือได้ไม่ใช่แค่อ่านเฉยๆนะคะ แล้วก็ในซีรีส์ของเขาเนี่ยเขาก็มีหลากหลายเลยนะคะ มี Builder มี Vet มี Chef มี Astronaut ถ้าเกิดสมมติแม่ไม่ได้อ่านด้วยเขาก็เปิดแล้วก็เล่นเองอย่าง chef นะเขาก็จะเล่นแบบเติมซอสเอง chop แครอทเอง เติมซอสเสิร์ฟเติมทำท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นค่ะก็เป็นหนังสืออีกหนึ่งชุดที่จูนมาแนะนำให้คุณแม่ได้ลองไปซื้อหาให้น้องๆได้อ่านกันนะคะ ราคาเล่มละ303 บาทค่ะ ซื้อที่คิโนคุนิยะนะคะ ไปค่ะ
1, 2, 3,
อือฮึ
and check carrot
อือฮึ
and this is pen on the hop
อือฮึ
and no salty pepper.
No salt, just pepper.
Yes. And chicken and color her ear.